แฟนหนูบล็อกไลน์แล้วหนีไปแล้วค่ะทำไงดีคะอ่ะคนคนหนึ่งบล็อกไลน์มันต้องการแสดงออกว่ามันไม่พอใจคุณอย่างยิ่งมันต้องการแสดงออกว่าเนี่ยฉันต้องการตัดแกให้ขาดใดๆก็ตามแต่ แต่การที่คนคนหนึ่งจะกลับมานั่นเกิดจากการที่คุณตั้งค่าสมองของอีกฝ่ายโลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรพี่น้องบางบางครอบครัวสามปีที่แล้วทะเลาะกันเกือบตายมาปีนี้ รักกันมากก็ได้โลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ความคิดของมนุษย์แปรผันไปได้เสมอ หากมีอะไรก็ตามแต่มากระตุ้นครับแสดงว่าไอ้ไม้เด็ดสำคัญเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนเกมนี้คือการกระตุ้นบางอย่างกุญแจมันคือการกระตุ้นไม่ใช่การรอนะครับคุณจำไว้นะครับหนึ่งคนที่บล็อกคุณมักจะมีบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อมาส่องคุณอยู่ดีในขณะเดียวกันเราโดนบล็อกเราก็มักจะไปสร้างบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อไปดูอีกฝ่ายอยู่ดีครับนี่มันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพราะการบล็อกก็คือการโกหกอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆไม่ได้บล็อกนะจริงๆยังแอบดูคุณเพียงแต่ว่าแสดงออกว่าเนี่ย ต้องการกระแทกให้คุณเสียใจหรือให้ส่งต่อความรู้สึกอะไรบางอย่างแย่ๆให้แก่คุณ ให้คุณกลัวหรือใดๆก็ตามแต่ สองอ่าเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันยังแอบดูคุณพออีกฝ่ายมาแอบดูคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณ ทำอะไรให้อีกฝ่ายอยากปลด หนึ่งเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณลุคใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนสีผม เปลี่ยนลักษณะการแต่งตัวปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่ทั้งหมดขอให้จำไว้ว่าคนเราเวลาเกิดความรักรักมาจากสมอง reptilian brain คนเราเนี่ยอยากได้ใครกลับมาเพราะคิดว่าคนคนนั้นคือรางวัลชีวิตคนมันไม่กลับมาหาคุณแน่นอนถ้ามันคิดว่าคุณไม่ใช่รางวัลชีวิตคนมันคลั่งไคล้อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรางวัลชีวิตคุณอยากโชคดีไหมอยากโชคดีครับเพราะอะไรครับเราคิดว่าการโชคดีคือรางวัลชีวิตไอ้ต่อมความอยากได้ของมนุษย์ทั้งหมดเพราะมันคิดว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันอยากได้ต้องเป็นรางวัลชีวิตเท่านั้นครับ หมายความว่าครับถ้ามันมาเห็นคุณแล้วคุณยังยังอยู่บุคลิกภาพแบบเดิมๆยังแผลยังแชร์เพลงเศร้าๆจะเป็นจะตายนะอยู่ไม่ได้จะขาดเอ่อ ขาดความสุขอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ได้มันกลับมามันจะเห็นว่าคุณน่ะน่าสมเพชไม่ใช่มันเห็นว่าคุณมีค่าเพราะไอ้ nucleus accumbens ตัวนี้ครับ มันจะอยากได้ก็ต่อเมื่อคุณคือรางวัลชีวิตแล้วถ้าวันนี้คุณเล่นให้ดีนะ นะครับเซตภาพลักษณ์ให้ดีโชว์บุคลิกภาพของตัวเองให้ดีนะมันจะยิ่งอยากปลดบล็อกและมันจะยิ่งอยากทักมาหาคุณเนี่ยอย่าผมต้องการเสื้อผ้านะที่อยู่บ้านคุณคนเหล่านี้มันจะเริ่มขยับเข้ามา แต่คีย์อย่างเดียวคือทำให้สมองของอีกฝ่ายมองเห็นว่าคุณคือรางวัลชีวิตที่ไม่อยากถูกสูญเสียไป ซึ่งไอการที่เราจะเป็นรางวัลชีวิตเนี่ยจริงๆมันมีมันมี process นะครับต้องวิเคราะห์บุคลิกของอีกฝ่ายก่อนว่าเอ๊ะสมองของอีกฝ่ายนี่มันคิดไงหนึ่งเป็นพวกที่กินเร็วๆเดินเร็วๆไหมพวกเนี้ยเป็นพวกชอบลุย มันอยากได้รางวัลชีวิตอีกแบบนึงมันอยากเห็นภาพเอ่อบุคลิกภาพของแฟนในการโพสต์โชว์ในโซเชียลมีเดียอีกแบบหนึ่ง พวกที่ปะแป้งประทินผิวเซ็ตผมเซ็ตผมนะครับเอ้ยหวีผมเนี่ยทั้งวันนะครับมาร์กหน้าทาครีมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ พวกนี้เป็นพวกต้องการการยอมรับถ้ามันเห็นภาพคุณในโซเชียลมีเดียที่เอ้ยตรงกับปมของมันมันจะยิ่งอยากได้คุณกลับมา อีกประเภทครับพวกที่ขี้เกรงใจเกรงใจคนอื่นใครขอให้ช่วยอะไรก็ตามแต่มันจะช่วยเขาหมดเลยครับอีกประเภทหนึ่งครับพวกที่ละเอียดละออทำอะไรก็ตามแต่ปัดกวาดเช็ดถูนะครับทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างพวกนี้มันเห็นภาพคุณอีกลักษณะหนึ่งมันจะยิ่งอยากได้คุณมากขึ้น คือเรื่องนี้จริงๆพูดวันนี้ก็ไม่จบนะเพราะครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าวิธีการดึงแฟนเก่ากลับมาพวกที่บล็อกหนีไปแล้วไม่ได้ติดต่อมาเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับพวกที่เออมันบอกว่าผมจะไม่กลับมาแล้วอย่างพวกนี้ครับความคิดคนมันเปลี่ยนได้หมดอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ดูแลความมั่นใจของตัวเอง แฟนเก่าจะยิ่งไม่กลับมาจริงๆครูคมมีสิบสองวิธีในการดูแลความมั่นใจของคุณเองนะแล้วแฟนเก่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสูญเสียคนนี้ไปไม่ได้ว่ะทำไมเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยทำไมเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูดีมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าสนใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าค้นหามากขึ้นครูคมมีสิบสองวิธีครับ ใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลขสามครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้นะครับ